นี่หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับผม HRV นะครับผม อาการก็คือม่านย่นนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วม่านตึงเป๊ะครับผมงานเรียบร้อยดี อันนี้ลองเปิดอ่าเปิด ฝากด้วยครับอู่งามเจริญออโต้แอร์นะครับผม ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หนึ่งครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หก เก้า หนึ่งครับ ร้านตั้งอยู่ถนนพระรามสองครับผมซอยนามัยงามเจริญยี่สิบห้าแขวงท่าข้ามบางขุนเทียนนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับงบประมาณไม่เกิน ห้าพัน นะครับผม บริการนอกสถานที่กรุงเทพปริมณฑลเพิ่ม หนึ่งพัน บาท ฝากด้วยครับผม ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หก เก้า หนึ่ง เอาปิดมาเลยลูก ครับงานรับประกันสองปีครับดูแลฟรีในเรื่องของทางระบายน้ำนะครับผม ฝากด้วยครับอู่งามเจริญออโต้แอร์นะครับผมสวัสดีครับ